ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมาปลูกเห็ดนะครับ พี่น้องครับ เห็ดฟางนะครับ พี่น้อง ทดลองปลูกนะครับ นี่ปลูกในหลังบ้านนะครับ ใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์นะครับนี่ครับเชื้อเห็ดผมครับ เนี่ยแล้วก็จะโรยเชื้อนะครับ แล้วก็คลุมนะครับพี่น้องครับ เรามาโรยเชื้อด้วยกันเลย ฟางหมักไว้1 คืนเลยนะครับ ปลูกแบบ บ้านๆนะครับพี่น้อง เพิ่งดูมาจาก YouTube ครับ <laughs> แล้วก็มาลองทำเลยครับ ปูใช้ผ้ายางปูครับ โอเคครับ ดูจะออกหรือเปล่านะครับ โรยไปก่อนครับ โอเค เพิ่งหัดทำนะครับทำครั้งแรก อากาศร้อนนี่น่าจะออกอยู่ครับพี่น้อง ร้อนมาก ปลูกไว้กินเองนะครับ ปลูกกินเอง เหลือก็แบ่งปันพี่น้องกันไปครับนี่ ทดลองก่อน ว่าจะได้ผลหรือเปล่า เห็ดฟางเห็ดฟาง โรยเชื้อลงไปเยอะๆ ขอโทษนะครับวันนี้มือ จับมือถ่ายนะครับมันก็เลยสั่นๆนะครับ เรียบร้อยครับ โรยซื้อเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับนี่เลี้ยง ปลูกเห็ดฟางครั้งแรกนะครับ รอดูคลิปหน้านะครับ ว่าจะออกหรือเปล่านะครับผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ กลับลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ